พี่แขกคำผกาก็คือนางแบกสุดพลังแรงกล้านะคะ ถ้าจะมีใครหัวเราะใช้คำว่าหัวเราะกลบเกลื่อนเนี่ย ก็พี่แขกเนี่ยแหละนะ แต่ปี สองพันห้าร้อย เนี่ย หกสิบสาม วันที่ แปด เดือนเก้านะคะ พี่แขกเคยบอกว่าถ้าเพื่อไทยเนี่ยไปจับมือกับ เอ่อ ประชาธิปัตย์นะคะ เอ่อ พรรคมือเปื้อนเลือดนะคะ เมื่อไหร่เนี่ยเราขาดกัน แฮชแท็ก เพื่อไทยนะคะ ล่าสุดนะคะ พี่แขกไลฟ์สดอะไรสักอย่างใน YouTube ของช่องตัวเองอะไรเงี้ย ก็พี่แขกขอตบัดสัตย์นะคะ ขอพูดนะคะ ก็คือพี่แขกนะคะไลฟ์ตอบนะคะ ก็คือการผิดคำพูดหรือการพูดแล้วทำไม่ได้อย่างที่พูด ก็เป็นเรื่องธรรมดา ตอนนั้นน่ะมันเป็นความรู้สึกของแขกเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม อันนี้เขาพูดถึงเพื่อไทยนะ แล้ววันนี้ความรู้สึกของแขก ถ้าเพื่อไทยจับมือกับพรรคส้มเมื่อไหร่ เราขาดกันได้ไหม คนเราก็เปลี่ยนใจได้ แฟนยังเปลี่ยนได้เรื่อยๆเลย ถูกไหม ถ้าแขกจะต้องทำทุกอย่างตามที่แขกเคยลั่นวาจาไว้ แขกคิดว่าแขกน่าจะตุยไปตั้งนานแล้ว ก็คือยอมรับว่า <laughs> ก็คือกูหัวเราะกลบเกลื่อนแล้วก็ลืมเลือนไป หรือตอนนี้น่าจะอยู่ที่เกาะสักแห่งหนึ่งบนโลกใบนี้ แต่แขกเลือกจะรักษาผลประโยชน์ของแขกมากกว่ารักษาสัจจะวาจาของแขก คูณสี่ครั้ง ฟิลนี้แล้วก็หัวเราะกลบเกลื่อนนะคะ คำผกาขอตบัดสัตย์ถ้าเพื่อไทยไปจับมือกับปชป.แขกเลือกรักษาผลประโยชน์ของตัวเองมากกว่ารักษาสัจจะวาจาของแขก คิดเห็นยังไง คอมเมนต์ได้เลยค่ะ พี่แขกไม่ว่าอยู่แล้ว <laughs> การเมืองมันสนุกเนาะ <laughs> พี่แขกก็สุดๆ ยอมรับแบกสุดๆ สุดพลังแรงกล้า เอาจ้ะ เอาใจช่วย อยากรู้เหมือนกันว่าบ้านเมืองเราจะเป็นไงต่อไปนะคะ